อันนี้เป็นจุดล่องเรือนะครับ ทุกคนที่เมืองเฟือง ที่เรือนพักบุญยังนะครับเดี๋ยวผมปัก location ให้ทุกคน มีเรือคายักนะครับ ทุกคนแล้วก็มี ห่วงยางนะครับ อันนี้นะครับพวกเรา3คนจะไปล่องเรือ เรือล่องกองเบงนะครับ ทุกคนขอโทษ ตอนนี้รถก็จะมาฝ่าพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน จะเดินลงนะครับ ห่วงยาง2ห่วงเลยครับถือให้เมียเหมือนกันนะครับ อันนี้ที่หาด30,000นะครับ ทุกคน วิวสวยครับ โอ้เก็บไข่นะ ตอนนี้กำลังจะลงเรือนะครับเฮ้ยไม่ใช่ลงห่วงยางที่เมืองเฟืองนะครับอันนั้นน้องชายเพื่อนของเขา ครับตอนนี้อยู่ที่เมืองเฟืองนะครับล่องน้ำ ลีกนะครับห่วงยางทูปิ้งเฟืองครับกับบุญยางเซอร์วิส คือ Facebook เดี๋ยวผมขึ้นแบบนี้นะครับล่องเรือที่เมืองเฟืองสำหรับทัวร์คนไหนสนใจก็ทัวร์ผมนะครับ เที่ยวลาวกับซีเกอร์2คนอยู่ด้านบนนะครับน้ำไหลแรงนะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้ล่องไปเสี่ยวไปนะครับ ทุกคนมีเรือมา แต่ไม่เป็นไรครับ พอดีผมเอา safety มานะครับนี่ อันนี้เมียผม safety นะครับผมไม่ safety หยอกหยอกปลอดภัยครับ เราโคตรซิลนะครับทุกคนคนอื่นไม่รู้ว่าซิลไหม สวยมากครับทุกคนเมืองเฟืองนะครับ ล่องน้ำเย็นๆตอนประมาณ3 โมงนะครับ ทุกคนตอนนี้ อากาศวันนี้เป็นใจครับท้องฟ้าเพราะว่ามืด ขึ้นนะครับอันนี้หาดดอนจางนะครับทุกคนที่เล่นน้ำแบบตื้นมาก เป็นแบบที่กินข้าวนะครับนั่งเล่นเอาลูกหลานมาเล่นน้ำได้ อันนี้เล่นน้ำได้ครับไม่ลึกครับ